ดี เอส ไอ ลงเรือไขคดีแตงโมรอบสุดท้าย กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ลงพื้นที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา จำลองเส้นทางเรือคืนเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเทียบข้อมูลกับภาพถ่ายหลักฐาน สาม จุดสำคัญ สะพานพระราม แปด สะพานสังฮีและสะพานพระราม เจ็ด คณะพนักงานสืบสวนใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งในการเก็บข้อมูล โดยเปรียบเทียบกับพิกัด จี พี เอส และสัญญาณโทรศัพท์ของคนบนเรือ พร้อมให้สื่อมวลชนร่วมสังเกตการณ์ พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรม หัวหน้าคณะสืบสวนเปิดเผยว่า นี่เป็นการลงพื้นที่ครั้งสุดท้าย ก่อนนำข้อมูลทั้งหมดทั้งพยานหลักฐาน คำให้การ และผลการตรวจนิติวิทยาศาสตร์เข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์เชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อยืนยันข้อเท็จจริง โดยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนในการสรุปผล ดี เอส ไอ เผยว่าขณะนี้ได้หลักฐานจำนวนมากและรอผลตรวจภาพจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ภายใน สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ เพื่อพิสูจน์ว่าภาพที่ปรากฏในสื่อมีการตัดต่อหรือไม่ รวมทั้งวิเคราะห์คำให้การในคดีต่างๆ ที่คุณแม่ของแตงโมส่งมอบเพิ่มเติม โดยคาดว่า ดี เอส ไอ จะสรุปผลการสืบสวนและแถลงปิดคดีแตงโมนิดาภายในเดือนพฤศจิกายนนี้